วัดพระศรีรัตนมหาธาตุสุพรรณบุรีไม่เพียงแต่เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองที่มีอายุยาวนานและมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์เท่านั้น แต่ยังเป็นแหล่งรวมศิลปะและวัฒนธรรมที่น่าสนใจอีกด้วย การมาเยือนวัดแห่งนี้เปรียบเสมือนการย้อนเวลาไปสัมผัสกับความรุ่งเรืองของอาณาจักรอยุธยา จุดเด่นที่ควรค่าแก่การเยี่ยมชม พระปรางค์ นอกจากจะเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุแล้ว พระปรางค์แห่งนี้ยังเป็นตัวอย่างของสถาปัตยกรรมสมัยอยุธยาตอนต้นที่งดงาม ลวดลายปูนปั้นที่ประดับอยู่รอบองค์ปรางค์นั้นมีความละเอียดอ่อนและมีความหมายทางศาสนา ลองสังเกตดูให้ดีจะพบความแตกต่างของลวดลายในแต่ละชั้น พระพิมพ์ผงสุพรรณบุรี พระเครื่องที่ขึ้นชื่อลือชาและเป็นที่ต้องการของนักสะสมทั่วประเทศ มีความเชื่อกันว่าพระพิมพ์ผงสุพรรณบุรีที่สร้างจากผงวิเศษที่ได้จากการสร้างพระปรางค์นั้น มีพุทธคุณสูงทางด้านเมตตามหานิยมและแคล้วคลาด วิหารและอุโบสถ ภายในวิหารและอุโบสถประดับด้วยภาพจิตรกรรมฝาผนังที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติและพุทธศาสนา ซึ่งเป็นงานศิลปะที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์และศิลปกรรม เจดีย์ทรงแปดเหลี่ยม เจดีย์คู่ที่ตั้งอยู่ด้านทิศตะวันออกของพระปรางค์ เป็นอีกหนึ่งสถาปัตยกรรมที่น่าสนใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งลวดลายปูนปั้นที่ประดับอยู่บนยอดเจดีย์ ศาลาพระนอน พระนอนสององค์ที่ตั้งอยู่ในบริเวณวัด เป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้านและผู้มาเยือน